ก็คนนิจิวะพบกับพี่โนบิตะนะครับ จากช่อง YouTube Channel Isuzu by โนบิตะเนาะวันนี้นะครับวันที่เราเจอกันนะครับ ก็ตรงกับวันอังคารที่ 16 พฤศจิกายน พศ 2564 แล้ววันนี้มันยังไงเนี่ยเฮ้เพื่อนๆมันยังไงเนาะลอตเตอรี่ในมือเพื่อนๆสั่นไหมเนี่ยเฮ้สั่นไหม <laughs> วันนี้วันเสี่ยงโชคนะครับเพื่อนๆวันหวยออกบ่าย 3เรามาลุ้นกันเร็ว ใครจะอยู่ใครจะไป ใครจะโดนกินเรียบ ใครจะได้เงินไปใช้เหนาะๆพี่โนบิตะไม่มีปัญญาซื้อแล้วลอตเตอรี่ ซื้อกี่งวดก็ไม่ถูกสักใบ อายุวันเกิดตัวเองที่ผ่านมาก็ยังไม่ถูกเลย ว่าจะหาเงินมาซื้ออุปกรณ์ทำ YouTube <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นเลขกันบ่าย 3นะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปลุ้นเลขนะครับ เรามาดูรถก่อนได้นะครับวันนี้พี่โนบิตะอยู่ที่โชว์รูมisuzuทางฝั่งภาคอีสาน สาขาวารินชำราบนะครับหาง่ายครับโชว์รูมจะอยู่ตรงถนนเลี่ยงเมืองนะครับ ถนนสถิตนิมานการนะครับเยื้องกับ โตโยต้าดีเยี่ยม เอ้ยโตโยต้าดีลักนะครับ ทางไปสายอ้อมเมืองนะครับ ตรงนี้จะเป็นถนนสายอ้อมเมืองเนาะนี่เห็นไหมครับ เพื่อนเพื่อนที่เข้ามาใหม่เนาะโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันนะครับ ก่อนที่จะไปลุ้นหวยเลยเบอร์นะครับ เชิญครับ รุ่นนี้นะครับที่พี่โนบิตะจะถ่ายให้ดูกันวันนี้จะเป็นเจ้าตัว Speed Cab 4นะครับ ตัว X Series นั่นเองนะครับX Series 2022 นะ มีคนขอเยอะๆอันนี้จะเป็นสีดำนะครับ ราคาจัดจำหน่าย 819,000 บาทนะครับถ้าตัวปกตินะครับ 812,000 นะครับ 812,000 ถ้าเป็นสีดำแล้วก็บวกสัก 7,000 นั่นแหละนะครับ เราก็ได้ 819,000 บาทออกมานะครับ รุ่นนี้จะเป็นตัวอัปเกรดชุดแต่งนะครับ จากตัวนี้นะครับ ตัวปกติตัวนี้จะเป็นตัว Cab 4 1.9 LDA นะครับ เกียร์ธรรมดา เนี่ย เห็นไหมครับ นอกนั้นนะครับ ภายในนั้นจะมีความคล้ายละไม้คล้ายกับตัวนี้มากนะครับ คล้ายกับตัว LDA เป็นอย่างมากนะครับอ๋อมันก็พื้นฐานเดียวกันเดี๋ยวไปดูตัวรถเสียเวลาครับ ด้านบนนะครับจะเป็นเสาอากาศแบบสั้นนะครับ เสาอากาศแบบมาตรฐานนะครับ รุ่นอื่นๆก็เป็นแบบนี้หมดเลยนะครับ ต่อมานะครับแผ่น Eco Sticker นะครับบ่งบอกอัตราการประหยัดน้ำมันนะครับที่ขับไปเนาะเครื่อง 1.9 นะครับกินน้ำมันไปเฉลี่ย 6.4 กิโลเมตรต่อลิตร ที่ความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับต่อมานะครับก็บ่งบอก สภาวะในเมืองนะครับ ขับไปนะครับ ก็กินน้ำมันที่ 8.5 กิโลเมตรต่อลิตร ถ้าเราขับขี่ในสภาวะนอกเมืองนะครับ กินน้ำมันไปที่เท่าไหร่ครับ 5.2 กิโลเมตรต่อลิตรที่ความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ค่ามาตรฐาน CO2 นะครับอยู่ที่ 171 กรัมต่อกิโลเมตรนะครับ ต่อมาก็บ่งบอกมาตรฐานไอเสียนะครับ มาตรฐานสิ่งแวดล้อมนะครับ ต่อมาก็บ่งบอกมาตรฐานระบบความปลอดภัย ต่อมาก็บ่งบอกข้อมูลพื้นฐานนะครับ ตรงนี้ก็บ่งบอกโรงงานผลิตนะครับ QR code ก็ใช้สแกนสำหรับหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ แล้วก็อุปกรณ์ที่ติดตั้งมาให้นะครับ แล้วก็ราคาจัดจำหน่ายนะครับ ช่วงแนะนำนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นกระจกบังลมหน้าแบบอัดซ้อนนิรภัยนะครับ มาพร้อมกับใบปัดน้ำฝนแบบปรับจังหวะและปรับตั้งเวลาได้นะครับ แล้วก็มี built-in นะครับที่ฉีดน้ำล้างกระจกที่อยู่ใต้ฝากระโปรงหน้า นะครับ แดดไม่ร้อนละ เส้นสายบริเวณฝากระโปรงหน้านะครับ ก็มีการยกสันให้สูงขึ้นนะครับ ช่วยในเรื่องหลักแอโรไดนามิกนะครับ ทำให้รถไม่สิ้นเปลืองน้ำมันนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นสติกเกอร์ลายกราฟิกนะครับ สีเทาตัดแดงนะครับ ให้อารมณ์สปอร์ตพร้อมสัญลักษณ์ 1000X นะครับ บริเวณตรงกลางนะครับ ต่อมานะครับโลโก้นะครับ isuzu สีแดงแรงฤทธิ์นะครับ นะบนพื้นสีดำด้านอย่างเงี้ยเลยนะครับ แล้วก็กระจังหน้าก็จะเป็นแบบ Double Dimension นะครับ สีดำเงา Glossy Black ตัดด้วยเส้นสีแดงเข้ม Garnet Red อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ Kevlar นะครับเนี่ยที่บริเวณเขี้ยวตะแกรงหน้าให้รถเนี่ยมีอารมณ์สปอร์ตมากขึ้นนะครับถ้าเป็นรุ่น X Series ถือได้ว่าลงตัวมาก ต่อมาก็จะเป็นชุดกันชนหน้าและชุดสเกิร์ตนะครับเนี่ยก็จะเป็นวัสดุ ABS คุณภาพสูงนั่นเองนะครับ แล้วก็มี การเคลือบ Kevlar ตรงนี้มาให้นะครับ แล้วก็เส้นสีแดงตรงนี้มาให้ นะครับ สเกิร์ตรุ่นนี้จะเป็นแบบรอบคันนะครับ จะแตกต่างจากรุ่น Highlander นะครับที่เป็นแบบหน้าหลังนะครับ ต่อมานะครับชุดไฟหน้านะครับก็จะเป็นแบบ Isuzu Vision by LED นะครับปรับระดับสูงต่ำได้ 4 ระดับเลยนะครับ เป็น เลนส์โปรเจคเตอร์นะครับ ไฟสูงไฟต่ำอยู่ในหลอดเดียวกันนะครับ ให้ความสว่างชัดเจน ลำแสงสีขาวนวลนะครับ ต่อมาก็จะเป็นชุด ไฟ Super Daylight สำหรับขับขี่เวลากลางวันและไฟหรี่ในเวลาค่ำคืนนะครับ เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่นั่นเอง นะครับ ต่อมาก็จะเป็นชุดไฟเลี้ยวสีเหลืองอำพันและไฟตัดหมอกแบบฮาโลเจน แต่เราอยากได้ LED เราก็ทำได้ไม่ใช่ปัญหาใดๆนะครับ ต่อมานะครับ ระบบกันสะเทือนหน้านะครับ ก็จะเป็นอิสระปีกนก 2 ชั้นนะครับ พร้อมกับคอยสปริงนะครับ ที่มีการออกแบบจุดยึดปีกนกใหม่นะครับ เพิ่มความมั่นใจในการบังคับเลี้ยวรถควบคุมรถได้ง่ายดายทุกสถานการณ์ แล้วก็ให้รัศมีวงเลี้ยวแคบสุด 6 เมตรเท่านั้นนะ นะครับ ส่วนต่อมานะครับ เบอร์ยางน้องเขานะ ก็ให้มาเป็นล้ออลลอยสี Glossy Black ดำเงานะครับผสานโลโก้ isuzu สีแดงให้อารมณ์สปอร์ตนะครับ เบอร์ยาง 215 70 16 นะครับ ล้ออลลอย ขนาด 16 นิ้วนะครับ สีดำเงาเนาะ ระบบเบรกนะครับ ด้านหน้าก็เป็นดิสเบรกแบบมีครีบระบายความร้อนพร้อมคาลิปเปอร์แบบลูกสูบคู่ล้อหน้า แล้วก็ดิสเบรกอ๋อไม่ใช่ แล้วก็ดรัมเบรกดรัมเบรกแบบ leading trailing นะครับล้อหลังนะจ๊ะ แล้วต่อมาก็จะเป็นแพลตฟอร์มหรือแชสซีนะครับ ก็จะเป็น Isuzu Dynamic Drive Platform นะครับ นวัตกรรมยานยนต์เพื่อดุลยภาพแห่งการขับขี่ที่สมบูรณ์แบบที่ประสานการทำงานของโครงสร้างตัวถังแชสซีเครื่องยนต์และช่วงล่าง ให้ทำงานร่วมกันเป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์ก็จะส่งกำลังไปขับเคลื่อนเฟืองท้ายอีกด้วยนะครับเนี่ยทำงานร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวเลยเนี่ยชุดสเกิร์ตนะครับก็เป็นแบบรอบคันอย่างที่พี่โนบิตะบอกไปนะครับ ถอดได้นะครับ แต่เราต้องระวังนะ ถ้าทำไม่ดีนะครับ ก็จะมีคราบกาวติดได้ นะครับ โลโก้ X นะครับ สัญลักษณ์ X ก็บ่งบอกว่าเขาเป็นรุ่น X Series นะครับ สีแดงนะครับ ถ้าเป็นรุ่นปกตินะครับ ตีพิมพ์ว่า Cab 4นะครับ กระจกมองข้างก็จะเป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรถนะครับ ปรับองศามุมมองด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมกับมีไฟเลี้ยว LED แบบ built-in มาให้นะครับ แล้วก็มีฐานกระจกสีดำนะครับ โอ้โห สวยสวยสวยเพื่อนๆ มือเปิดประตูนะครับ ก็มากับวัสดุสีเดียวกับตัวรถเลย ก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ ออกแบบให้จับกระชับมือนะครับ เปิดปิดได้ง่ายนะ B pillar นะครับ เสาข้างประตูนะครับ ตกแต่งด้วยสติกเกอร์แถบดำนะครับนี่ เป็นหนึ่งเดียวเลย เห็นไหมเห็นไหมรถสีดำ ลงตัวไหมเพื่อนๆดูเอานะครับ ต่อมานะครับ ก็ชุดไฟเบรกนะครับ ก็จะเป็นไฟเบรกแบบ LED นะครับ ที่ให้ความสว่างชัดเจนนะครับ มิติกระบะนะครับ ก็ออกแบบให้มีขนาดที่ใหญ่นะครับ เป็นแบบ Ultra High Tensile นะครับ ทั้งโครงสร้างห้องโดยสารนะครับ แล้วก็กระบะท้ายเนี่ย ให้ความแข็งแกร่งทนทานกว่าเหล็กธรรมดา แล้วก็ปลอดสนิมบรรทุกหนักได้นะครับ ระบบกันสะเทือนหลังนะครับ ก็มาพร้อมกับแหนบแผ่นครึ่งวงรีแหนบใต้เพลานะครับแหนบหลังแบบ long span 2 แผ่นซ้อนนะครับ เอาไป 2 แผ่นพอนะครับ ตัวแพลตฟอร์มนะครับก็ทนทานกว่าเหล็กธรรมดารองรับแรงฉุดลากสูงนะครับกรณีลากจูง เป็นต้น ชุดไฟท้ายนะครับก็จะเป็นแบบ Dual Sonic LED แบบ Clear Lane นะครับมาพร้อมกับการตกแต่งสีดำนะครับเทาดำตรงนี้ให้อารมณ์สปอร์ตนี่เห็นไหมรถสีดำมันก็สวยไปอีกแบบนึงเนาะเพื่อนๆ เห็นไหมตัวนี้ก็จะเป็นชุดไฟหรี่และไฟเบรกนะครับถ้าเราเหยียบเบรกไฟดวงนี้ก็จะติดแต่ถ้าเราเปิดไฟใหญ่ครับติดคู่กันเลยนะครับบนล่างตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวสีเหลืองอำพันเป็นไฟถอยหลังตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับ Built-in Spoiler หลังนะครับก็ทำให้ รถมีอารมณ์สปอร์ตขึ้นแล้วก็ลู่ลมได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ไม่สิ้นเปลืองน้ำมันตามหลัก Aerodynamic นั่นเองนะครับ มือเปิดฝาท้ายนะครับก็จะเป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรถนะครับออกแบบให้จับกระชับมือนะครับนี่เห็นไหม เปิดปิดได้เบาแรงขึ้น มาพร้อมกับ Built-in Safety Camera นะครับกล้องมองภาพขณะถอยจอดนะครับเพิ่มความมั่นใจนะครับเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังเนาะ เอ๊ะว่าเรามีหมามีแมวนี่ก็ถามต้นไม้ไหมนะครับก็จะได้ตรวจสอบความปลอดภัยเวลาถอยจอดได้ นะครับต่อมานะครับอักษรต่างๆโลโก้นะครับโลโก้ isuzu ตัวนี้จะเป็นสีแดงนะครับถ้าเป็นตัวปกติจะเป็นสีโครเมียมนะครับD-Max นะครับโลโก้ D-Max ก็เป็นสีโครเมียมให้ความหรูหรานะครับแล้วก็มาพร้อมกับสัญลักษณ์ X Series นะครับเนี่ยผมบอกว่าเขาเป็นรุ่น X Series นั่นเองนะครับกันชนท้ายไม่มีมาให้แต่จะเป็นชุดสเกิร์ตนะครับเนี่ย ทำจากวัสดุ ABS คุณภาพสูงแล้วก็มีการเคลือบ Kevlar ตรงนี้มาให้เห็นไหมครับตัดด้วยเส้นสีแดงตรงนี้เลยนะครับสเกิร์ตนี่ก็เหยียบขึ้นได้นะครับแต่ว่าถ้าใครอยากเสริมกันชนหลังก็ไม่ใช่ปัญหานะขันน็อตออกใส่เลย <laughs> นะครับมาพร้อมกับ ลายคาดนะครับสติกเกอร์กราฟิกตรงนี้ ตามสไตล์เขาแหละเนาะ ไปดูภายในห้องโดยสาร ต่อมานะครับบริเวณภายในห้องโดยสารนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตว่า ตรงนี้เป็นตำแหน่งชินล็อกนะครับเราจะไม่สามารถเปิดประตูได้นะครับเราจะต้องปลดล็อกกุญแจรีโมทซะก่อนนะครับหรือ ปลดล็อกประตูนะครับเพื่อที่จะเปิด ตัวนี้ได้นะครับเนี่ยปกติมันจะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเรามีเด็กไปนะครับชินล็อกล็อกกันเด็กสภาวะปกติก็อย่างนี้ครับดันขึ้น ต่อมานะครับคิ้วดาบนะครับสี ดำเงานะครับให้อารมณ์หรูหราแรงฤทธิ์จริงๆนะครับ แล้วก็มีขอบสีแดงเห็นไหมครับตรงนี้ ให้ความหรูหราไฮโซนะครับมือเปิดประตูสีวัสดุดำนะครับเนี่ยแล้วก็มาพร้อมกับบุนุ่ม soft touch นะครับที่บริเวณแผงข้างประตูนะครับทำให้ข้อศอกไม่ด้านนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับที่วางขวดน้ำนะครับขนาดใหญ่ 1.5 ลิตรนะครับหยิบจับสะดวกแล้วก็มาพร้อมกับลำโพง 6 ตัวนะครับ แล้วก็ นอกจากนี้แล้วนะครับ ที่บริเวณที่นั่งตอนหลังนี้ก็มีการออกแบบจุดยึดเข็มขัดนิรภัยที่นั่งตอนหลังใหม่นะครับ เนี่ย เพิ่มความ อุ่นใจตลอดการเดินทางนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ ISOFIX นะครับ จุดยึดที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กนะครับ เวลานำเด็กไปด้วยนะครับ ป้องกัน เด็กนะครับ ได้รับบาดเจ็บนะครับ เวลาเกิดอุบัติเหตุได้นะครับเนี่ยเบาะนั่งก็จะเป็นสีดำสลับแดงอย่างเงี้ยเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ พนักพิงแขนตรงนี้นะครับ พร้อมกับที่วางแก้วน้ำ มีมาให้ 2 จุดนะครับ ที่บริเวณตรงนี้ก็มาพร้อมกับช่อง USB นะครับสำหรับเสียบชาร์จโทรศัพท์นะครับ เวลาเดินทางไปไกลๆได้นะครับเนี่ย ไม่มีแอร์หลังนะ แต่ว่าช่างไทยทำได้เขาก็ทำเก่งอยู่แล้วล่ะ ป้อม All New น่ะยอมรับ ตรงนี้ก็จะเป็น scuff plate นะครับ สำหรับกันริ้วรอยได้นะครับนี่ ถ้าเราอยากใส่แผ่น scuff plate สแตนเลสทำได้นะครับ ถามศูนย์เลยนะ พรมนะครับพรมก็จะเป็นวัสดุสีดำนะครับ เขาก็จะเสริม พื้นยางรองพื้นให้นะครับ เวลาเราออกรถไปนะครับ ตัวนี้จะเป็น ที่พับเบาะนะครับดึงอย่างนี้ ยกขึ้นแล้วก็มาเกี่ยวที่บริเวณ เหล็กตรงหัวหมอนได้เลยนะครับ เวลาเราขนของใช้ได้ครับ ที่บริเวณเบาะคู่หน้านะครับ ก็มาพร้อมกับกระเป๋าโดราเอมอนแล้วก็โดเรมี่นะครับ กระเป๋าสีมิติ <laughs> เอาไว้ใส่เอกสารได้นะครับ รุ่น X Series นะครับ จะแตกต่างจากรุ่นอื่นก็คือโทนการตกแต่งนะครับ จะเป็นสีดำแดงนะครับ เพดานสีดำนะครับ มือจับนะครับ ช่วยในการขึ้นรถ 3 ตำแหน่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตะขอสำหรับใช้แขวนไม้แขวนเสื้อนะ ไฟในเก๋งนะครับ ก็จะมาพร้อมกับระบบหน่วงเวลานะครับ เวลาเราเปิดประตูแล้วไฟก็จะเปิดนะครับ ถ้าเราปิด ไฟก็จะดับนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นศูนย์รวมของสวิตช์กระจกหน้าต่างไฟฟ้าต่างๆนะครับ กรอบสวิตช์สีดำเงานะครับ ให้ความหรูหราไม่แพ้รุ่นอื่นเลยนะครับ L กับ R ก็คือสวิตช์ปรับองศามุมมองกระจกมองข้าง ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ล็อกกระจกฝั่งผู้โดยสารนะครับ central lock พร้อมระบบล็อกอัตโนมัติเมื่อรถวิ่งนะครับเนี่ยที่ความเร็ว 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป แล้วก็มาพร้อมกับที่วางขวดน้ำขนาดใหญ่ 1.5 ลิตรนะครับหยิบจับสะดวก แล้วก็มาพร้อมกับช่องใส่เอกสารตรงนี้ได้ลำโพงคู่หน้านะครับ ขนาดใหญ่ 6x9 นิ้วให้มิติเสียงที่สมจริงในทุกรายละเอียดเลยนะครับ เบาะนั่งนะครับ เบาะนั่งคู่หน้าก็มาพร้อมกับเทคโนโลยีซับแรงสั่นสะเทือนนะครับ AWEC Anti Vibration Elastic Comfort นะครับโอบกระชับเหมาะกับทุกสรีระนะครับ ปรับเอนได้อย่างอิสระนะครับ พร้อมกับเข็มขัดนิรภัยนะครับ ปรับสูงต่ำได้4ระดับเหมาะกับทุกสรีระทุกความสูง เบาะนั่งจะเป็นสีดำสลับแดงนะครับ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ X นะครับ ที่บริเวณหัวหมอนนะครับ ปักโลโก้ X นะครับ อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ที่บริเวณแดชบอร์ดหน้านะครับ ก็จะเป็นวัสดุพลาสติก ABS คุณภาพสูงนะครับ ก็ไม่มีบุนุ่มมาให้นะ แต่ว่าถ้าเราอยากขัดเงาก็เอาแว็กซี่มาขัดได้นะครับ หรือจะปูพรมก็ได้ตามอำเภอใจเราได้เลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับกล่องเก็บของตรงนี้แบบมีฝาปิดใช้เก็บสมุดบัญชีธนาคารใบขับขี่ได้หมดเลย นะครับ มาตรวัดก็จะเป็นแบบมาตรฐานนะครับ พร้อมหน้าจอ MID จอแสดงผลการขับขี่ขนาด 3.5 นิ้วนะครับ หน้าจอดิจิตอลนะ ตัวเลขสีขาวบ่งบอกอุณหภูมิหม้อน้ำ นะครับ ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิง ตำแหน่งเกียร์นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับสวิตช์ปรับตั้งค่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นหน้าปัดวัดความเร็ว ตรงนี้นะครับจะเป็นหน้าปัดวัดรอบนะครับ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ X นะครับเนี่ยตรงนี้นะ เนี่ยบ่งบอกว่าเขาเป็นรุ่น X Series นั่นเองนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยยูรีเทน 3 ก้านนะครับ ออกแบบให้จับกระชับมือ บังคับทิศทางได้ง่ายนะครับ ควบคุมทิศทางง่ายขึ้นนะปรับสูงต่ำได้เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับ พร้อมสัญลักษณ์ isuzu สีแดงตรงนี้นะครับ นอกจากนี้แล้วยังมาพร้อมกับสวิตช์มัลติฟังก์ชันนะครับ ควบคุมเครื่องเสียงนะครับ เพิ่มลดเสียงเลือกโหมด AM FM นะครับ รับสายปฏิเสธสายสั่งการด้วยเสียงนะครับ เวลามีคนโทรเข้านะครับ เราก็สามารถรับสายได้จากตรงนี้เลย นะครับ มีการตกแต่งสีดำเงามาให้ด้วยนะครับ ระบบความบันเทิงนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ เชื่อมต่อได้ทันทีสำหรับ Android เวอร์ชัน10 นะครับ แบบไร้สาย iOS ก็ iPhone 7 ขึ้นไปนะครับ Android ก็พวก Samsung Galaxy Note 9 ขึ้นไปนะครับ พี่โนบิตะยังใช้ Note 8 อยู่เลยยังไม่มีตังค์เนาะ การตกแต่งแดชบอร์ดนะครับคอนโซลหน้าก็จะเป็นสีดำสลับแดงนะครับ ไล่เฉดสีพร้อมสัญลักษณ์ 1,000X กล่องเก็บของตรงนี้ก็เอาไว้ใช้เก็บเอกสารสำคัญนะครับ ใบแจ้งหนี้เป็นต้น แล้วก็มาพร้อมกับกล่องเก็บของขนาดใหญ่นะครับ แบบ Multi Purpose Storage ใช้สำหรับใช้เก็บ คู่มือสมุดรับประกันนะครับ เวลานำรถเข้าเช็คระยะนะครับ มีมาให้ นะครับ ระบบปรับอากาศรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบ Single Zone นะครับ แบบ 3 รูปแบบนะครับ ปรับทิศทางลมก็จะออกใส่ตัว 2 ระดับลงพื้น ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไล่ฝ้ากระจกหลังนะครับ มาพร้อมกับสวิตช์ปรับความเร็วพัดลมแอร์ สวิตช์เปิดปิดน้ำยาแอร์ แล้วก็สวิตช์ปรับน้ำยาแอร์นะครับ ตามความเหมาะสม แล้วก็มาพร้อมกับสวิตช์เลือกแหล่งลมนะครับ อันนี้อากาศหมุนเวียน อันนี้รับลมภายนอกเข้ามา ก็อาจจะมีกลิ่นไม่พึงประสงค์เข้ามานะครับ เช่นควันพิษนะครับ ท่อไอเสียรถยนต์นะครับ เป็นต้นนะรวมไปถึงฝุ่นละอองต่างๆ แต่รุ่นนี้นะครับหมดห่วง เพราะว่าเขามีเทคโนโลยีกรองฝุ่น High Efficiency Air Filter นะครับ ที่สามารถกรองฝุ่นขนาดเล็กได้ถึงระดับ PM 2.5 ไมครอนเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่อง DC 12 โวลต์ Socket นะครับสำหรับเสียบต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าเสริม ตัวนี้ก็จะเป็นช่อง USB นะครับ USB นะครับก็สามารถใช้เสียบชาร์จโทรศัพท์นะครับ แล้วก็เสียบต่ออุปกรณ์ระบบความบันเทิงภายนอกได้นะครับ iPod iPhone Flash Drive แล้วก็มีช่องสำรองมาให้นะครับ 3.5 ระบบส่งกำลังนะครับ ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ มาพร้อมกับเกียร์ 2 ตำแหน่งนะครับ เกียร์ overdrive ที่เกียร์ 5 และเกียร์ 6 เพิ่มความประหยัดน้ำมันสูงสุดนะครับ ออกตัวดีเร่งแซงทันใจนะครับ รองรับแรงฉุดลากและแรงบรรทุกหนักนะครับ มาพร้อมกับวงแหวน reverse ring นะครับ วงแหวนช่วยในการเข้าเกียร์ถอยหลังที่ถูกต้องและแม่นยำนะครับ ป้องกันการเข้าเกียร์ถอยหลังผิดพลาดนะครับนี่แบบนี้เลย แล้วก็มาพร้อมกับสัญญาณเสียงเตือนนั่นเองนะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ จอก็จะแสดงภาพขึ้นมานะครับ คอนโซลกลางก็แบบมีฝาปิดนะครับ เอาไว้เก็บของจิปาถะได้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางขวดน้ำนะครับ2จุดหยิบจับสะดวกนะครับ ฐานเกียร์ตกแต่งด้วยสีดำเงานะครับ ให้อารมณ์หรูหรามากขึ้นเนาะ แล้วก็มาพร้อมกับเบรกมือนะครับ ที่จับกระชับง่ายเนาะ ระบบการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ก็จะเป็นแบบกุญแจบิดนะครับยังไม่มีสัญญาณการขโมย แล้วก็ยังไม่มีระบบป้องกันการสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยกุญแจปลอมมาให้ ที่บริเวณช่องแอร์ด้านหน้านะครับ ก็ออกแบบให้มีที่วางขวดน้ำขนาดเล็กให้ลมแอร์เป่าทำความเย็นทำให้น้ำเย็นได้นะครับ เวลาเดินทางไปไกลๆ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปรับไฟหน้าสูงต่ำนะครับศูนย์ระดับปกติ 1 2 3 ระดับการบรรทุก ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องเก็บเหรียญนะครับ ใช้เก็บเงินนะครับ เก็บค่าทางด่วนนะ เก็บกุญแจบ้านของมีค่าเล็กๆน้อยๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์เปิดฝากระโปรงหน้านะครับ ตัวนี้เปิดฝาถังน้ำมันรองรับได้ตั้งแต่ B0 ถึง B20 นะครับ สอบถามศูนย์บริการได้นะครับ ศูนย์บริการก็จะยินดีให้คำปรึกษาเราเนาะเวลามีข้อสงสัย ล่างสุดก็จะเป็นคลัตช์แป้นเบรกคันเร่งนั่นเอง ระบบความปลอดภัยนะครับ ก็ถือได้ว่าให้มาครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันล้อล็อก ABS นะครับ ระบบกระจายแรงเบรก EBD นะครับ ระบบเพิ่มแรงเบรก BA นะครับ ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยในการเบรก BOS สัญญาณไฟกระพริบเมื่อเราเหยียบเบรกกระทันหันนะครับ ESS นะครับ เราเหยียบเบรกปุ๊บก็กระพริบทันทีนะครับ ต่อมานะครับถุงลมนิรภัยคู่หน้า 2 จุดแบบ SRS นะครับเข็มขัดนิรภัยแบบดึงกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติพร้อม ระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยผู้โดยสารคู่หน้านะครับ คานเหล็กเสริม นะครับเพิ่มความปลอดภัยทั้ง4ประตูแป้นเบรกและแกนพวงมาลัยยุบตัวได้ระบบไฟหน้า Follow Me Home ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ นี่ก็คือระบบความปลอดภัยที่ยังมีมาให้อยู่รวมไปถึงระบบ Auto Light Off นะครับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับเมื่อเรา ดับเครื่องยนต์และเปิดประตูรถนั่นเองนะครับกุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทสัญญาณการขโมยไม่มีแต่ว่าเราก็สามารถติดตั้งได้ตามร้านข้างนอกได้เลยนะครับประดับยนต์ภายนอกทำได้รุ่นนี้มี2สีนะครับขาวกับดำเนาะเพราะเมื่อก่อนพี่โนบิตะถ่ายสีขาวไปแล้วไปดูกันได้นะครับถ้าใครชอบสีขาวถ้าใครชอบสีดำก็ดูคลิปนี้ได้ครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆดูคลิปพี่โนบิตะจบก็มาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่โนบิตะทำคลิปครั้งหน้านะครับเพราะมันใกล้จะถึงล้านวิวแล้ว$100กำลังจะเข้ามาแล้วช่วยกันแล้วช่วยกันรายได้จะได้เข้า ปังๆนะครับจะได้มีเงินไปใช้ช่วงปีใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ